สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้า เอ็น ซี โอ Men Expert มั่นใจหมดปัญหาสิว
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วง
คันปากอยากเมาส์ค่ะ
คันปากอยากเมาส์เห็นอยู่ตรงหน้านั่นก็คือนี่เลยนะ เอ็น ซี โอ นะฮะ Men's นะ Expert Cream นะฮะ Organic Formula คุณผู้ชมนะสำหรับคุณผู้ชาย แต่แอบกระซิบนิดนึงคุณผู้หญิงก็ใช้ได้นะฮะ
ใช่แล้วแม่ อ๋
ตัวนี้สารสกัดหลักๆเลยนะก็คือซากุระนะเพราะว่าหน้าผู้ชายแตกต่างจากหน้าผู้หญิง
อ
ผู้ชายขาดการบำรุง
อืม
ผู้ชายต้องการบำรุง ผู้ชายเจอแดด ผู้ชายเจอควันรถควันบุหรี่สารพัดควันนะฮะนอนน้อยนะฮะแล้วก็นอนดึกนะคุณผู้ชมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผิวหน้าจะชราภาพไปไกลกว่าผู้หญิงนะฮะผู้ชายบางคน
อืม
ยี่สิบ กว่า บางคนหน้าไป สี่สิบ
โอ้ยตายแล้ว
ผู้ชายบางคน สามสิบ หน้าไป ห้าสิบ นะฮะอันนี้คือเรื่องจริงนะฮะเพราะว่าเขาไม่ดูแลตัวเอง
โอ้โห ค่ะ อืม
มลภาวะแอลกอฮอล์ทุกอย่างทำร้ายผิวผู้ชายหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าประสิทธิภาพเนี่ยเหนือกว่าครีมทั่วไปนะฮะ
อืม
เป็นครีมที่ทาเฉพาะกลางคืนเท่านั้นนะคุณผู้ชมนะสารสกัดจากซากุระนะจะทำให้ผิวของคุณเนี่ยเติมความชุ่มฉ่ำให้กับผิว และก็สารสกัดจาก เอ เอช เอ จะผลัดเซลล์ผิวคุณอย่างอ่อนโยน ไม่มียิบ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 นะฮะคุณผู้ชมนะจะผลัดเซลล์ผิวของคุณอย่างอ่อนโยน และก็เพิ่มความหนุ่มความเพิ่มความหนุ่มชะลอความแก่
อ่า
เพิ่มความหนุ่มชะลอความแก่ให้กับผิวของคุณ
ใช
คุณผู้ชายใช้อย่างเป็นประจำและก็อย่างต่อเนื่องพี่เต๋าบอกเลยว่า
่
สิบห้า วันรู้เรื่อง
รู้เรื่องนะแม่เนาะ
เพราะว่ามันเป็นเอ เอช เอ เอ เอช เอ เนี่ยประมาณ สิบห้า วันนะฮะเนี่ยใช้แค่นี้นิดเดียวคุณผู้ชมนะกดแค่ตรงนี้กดตรงนี้ลงมานะฮะแล้วก็เนื้อครีมก็จะออกมาทานิดเดียวนะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ตัวนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าจะแห้ง
อ๋อ ค่ะ อืม
ไม่เหนียวเหนอะหนะใช้แค่ก่อนนอนกลางวันไม่ต้องใช้ใช้แค่ก่อนนอนเพราะคุณผู้ชายไม่ชอบทาอะไรกลางวันอยู่แล้วใช้แค่ก่อนนอนจะแห้งแล้วก็ไม่มันไม่เยิ้ม
ค่ะ อืม
การันตีว่า สิบห้า วันรู้เรื่องสำหรับนี่เลยนะ เอ็น ซี โอ นะฮะ Men X Expert นะคุณผู้ชมนะวันนี้มาแล้วพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
ใช่ค่ะ วันนี้นะคะ หนึ่ง กระปุกเนี่ยราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท แต่พิเศษสุดๆค่ะ ลดเหลือเพียงแค่ แปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น และให้มากไปกว่านั้นอีกนะคะ ถ้าคุณรับไปเลย สอง กระปุก แถมให้เลยอีกหนึ่งอย่างนะคะ นั่นก็คือครีมกันแดดอีกหนึ่งกระปุกไปเลย ในราคาเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สนใจโทรเข้ามาได้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สี่ เก้า หนึ่ง สี่ เก้า ห้า ย้ำกันอีกหนึ่งรอบค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สี่ เก้า หนึ่ง สี่ เก้า ห้าค่ะ
ตัวนี้นะฮะไม่ใช่ครีมธรรมดานะบอกไว้ก่อนนะมัน advance มากกว่าครีมทั่วไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าผู้ชายที่มันโทรมๆแย่ๆนะดำๆคล้ำๆใช้แล้วเขาบอกว่าหล่อกันนักต่อนักเลยทีเดียวนะฮะ
อืม ค่ะ
หมากปริญนะคะเจ้าสาวคือเธอนะเคาะคิมเบอรี่ยืนยันไม่เปลี่ยนใจค่ะ
ค่ะก็ออกงานอีเวนต์ครั้งแรกเลยนะคะสำหรับหมากปริญหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็กักตัวอยู่บ้านมานานเนื่องจากว่าติดโควิด สิบเก้า ทีนี้เนี่ยพอไปเจอตัวนะคะนักข่าวก็เลยไปสอบถามสักหน่อยเนื่องจากว่าละครเรื่องล่าสุดที่เพิ่งผ่านมาเลยก็คืออกเกือบหักแอบรักคุณสามี ฟีเวอร์มากๆเลยนะคะ พอไปถามถึง feedback เนี่ยเจ้าตัวก็ happy แล้วก็ปลื้มสุดๆ กระแสละครว่า hot แล้ว แต่ว่าเรื่องของความรักในชีวิตจริงเนี่ยก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลย ล่าสุดนะคะมีการโพสต์คลิป sweet sweet กับคิมเบอร์รี่ลงใน Instagram จนแฟนคลับคิดว่าเป็นพรีเวดดิ้งคือความหวานเนี่ยยังคงเยิ้มหยดย้อยเหมือนเดิมนะคะแต่ที่เพิ่มเติมคือ plan อนาคตกันแล้ว ซึ่งหมากเนี่ยค่อนข้างชัดเจนเลยว่าพร้อมมากๆ บอกว่ามีการคุยกันเรื่องแต่งงานกับคิมบ้างแล้วนะ แต่แค่ยังไม่ได้ลงรายละเอียด ขอทำงานเก็บเงินอีกสักนิดหนึ่ง แต่ย้ำชัดว่ายังไงเจ้าสาวของผมก็เป็นคนเดิมคนนี้แน่นอนครับ
อ้าวนะฮะสงกรานต์เตชะณรงค์นะโพสต์ชมแมทภีรนีย์ไม่หยุดดูแลดีดีค่ะ
คือช่วงก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นดีว่าคุณสงกรานต์เนี่ยไปผ่าตัดหัวเข่ามา เพราะว่าเขาเนี่ยบาดเจ็บเรื้อรังมานานจากการที่หักโหมออกกำลังกายนะคะ แต่ว่าแฟนๆเบาใจได้ค่ะ เพราะว่าคุณสงกรานต์เขามีพยาบาลคนพิเศษคอยดูแลแบบใกล้ชิดใกล้ชิดเลย ก็คือหวานใจสาวแมทภีรนีย์นั่นเอง ดูแลดีขนาดไหนเนี่ยดูได้จากการที่คุณสงกรานต์นะคะ มีการโพสต์ชมโพสต์ขอบคุณแบบรัวๆที่คุณแมทคอยส่งอาหารจัดยาให้ตลอดเวลาแบบนี้เนี่ยรับรองว่าหายวันหายคืนแน่นอนค่ะ
อ่ามาอีกหนึ่งคู่คุณผู้ชมนะเดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกนะฮะกันนภัทรนะจับมือมารีตอบเขาบอกว่าต้นเขาบอกว่าตอบแล้วนะฮะว่าเริ่มต้นใหม่รับนอยครอบครัวโดนโจมตีอย่างหนักฮะ
ก็คือยังเป็นประเด็นนะคะที่พอเจอหน้ากี่ครั้งกี่ทีนักข่าวก็ยังถามถึงในประเด็นก่อนหน้าที่มีกระแสข่าวเลิกรากับนางเอกสาวมารีนะคะ คุณกันนภัทรเนี่ยเขาก็ออกมาบอกว่าจริงๆแล้วช่วงนั้นก็ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงเลย เพราะว่ามีคอมเมนต์เข้ามาค่อนข้างรุนแรง โดยเฉพาะในเรื่องของครอบครัวคือครอบครัวเนี่ยเหมือนกับว่าโดนโยงไปด้วยนะคะ แล้วคุณกันเขาก็บอกว่าปกติครอบครัวผมเนี่ยไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ พอมันมีเข้ามาเยอะๆแม่ผมก็เครียดพ่อก็เครียด อยากบอกทุกคนว่าถ้าจะมีอะไรเนี่ยให้ว่ามาที่ผมแค่คนเดียว อย่าให้ลามไปถึงครอบครัวผมนะครับ
อ้าวนะฮะก็กลับมารักกันแล้วทีนี้ก็มาดูกันต่อไปว่าความรักครั้งนี้จะอยู่ได้นานมากน้อยขนาดไหนนะฮะเพราะเริ่มต้นแล้วเนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะสวยสักเท่าไหร่แล้วนะฮะแต่ไม่เป็นไรค่ะน้องกันทำได้นะฮะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะฮะ
ค่ะ <laughs>
เอ็น ซี โอ คุณผู้ชมนะฮะเขาเรียกว่าเป็นตัวครีมที่ advance มาสำหรับคุณผู้ชายโดยเฉพาะแต่แอบกระซิบนิดนึงว่าคุณผู้หญิงก็ใช้ได้เพราะว่ามัน
อืม
advance มากกว่าเครื่องสำอางคุณผู้หญิงนะฮะ
จริง
ใครที่อยากจะเห็นความเปลี่ยนแปลงใครที่อยากจะหล่อขึ้นใครที่อยากจะใสขึ้นใครที่อยากจะสดขึ้นฮะต้องครีมตัวนี้สำหรับคุณผู้ชายวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
ปกติ หนึ่ง กระปุกราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท แต่วันนี้ลดพิเศษค่ะ เหลือเพียงแค่ แปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น และพิเศษมากไปกว่านั้น ถ้าคุณรับ เอ็น ซี โอ ไปเลย สอง กระปุก แถมฟรีให้อีกหนึ่งอย่างด้วยกัน นั่นก็คือครีมกันแดดอีกหนึ่งกระปุกค่ะ ซื้อ สอง แถม หนึ่ง ไปเลยในราคาเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สนใจโทรเข้ามาได้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สี่ เก้า หนึ่ง สี่ เก้า ห้า ย้ำกันอีกหนึ่งรอบค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สี่ เก้า หนึ่ง สี่ เก้า ห้า ค่ะ
ช่วงหน้านะฮะนี่เลยสิ้นแล้วลุงเข็มสุนัขแสนรักของบุ๋มปนัดดาหลังป่วยหนักนะฮะเขาบอกร้องไห้หนักมากเลยนะฮะอาจจะเป็นยังไงติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ค่ะ